ปาด คืองามแท้
อยู่นำกันสอง
กอจ้า เขาห่มเห็ดกอเนาะ
แม่นครับผม
อุ้ยคือขึ้นยาก จุ่มหนึ่งจ้า อุ้ยงามแฮง เห็ดผึ้งดำเนาะ งามแฮงจ้า
สองดอกพี่น้อง
ไกลๆกันมาเนาะ
แม่นครับผม
เห็ดน่าแหล้จ้าบัดนี้ ดอกกำลังงาม เห็ดผึ้งเริ่มเห็นเกิดแน่แล้วเนาะ ไม้สุดท้ายแล้วจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดี FC ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปช่องหมิวน้อยอีสานบ้านนาจ้า วันนี้หมิวน้อยกับพาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าเนาะ
แม่นครับผม
มื้อนี้มาป่าใหญ่เลยจ้ะ มาป่าบ้านหนองจอง ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ ก่อนสิออกมาเฮาก็ไปเลาะเห็ดปวกอยู่ก็บ่เห็นเนาะ
แม่นครับผม ต้องใช้สิเจ้าออกไปจากพี่น้อง
จ้า แต่ก็สิเที่ยวไปจอบเรื่อยๆอยู่จ้ะ บ่เที่ยวหมานจ้ะ มื้อนี้มาพบกันในวันที่ 4 ตุลาคม 2566 จ้ะ เดี๋ยวก็มาลุ้นกับหมิวน้อยเบิ่งว่าหมิวน้อยพาเข้าป่าบ้านหนองจองมื้อนี้สิหมานเห็ดหยังแน่เนาะจ้ะ ไปกันเลยจ้า อู้ ดอกงามเนาะ ดอกนึงจ้ะ ดอกน้อยเพิ่น น้อยก็เอา ก่อแดงแกงหวานจ้า ดอกจ้า น้อย
ดอกแฝดบ่
บ่แฝด เพิ่นอยู่ไกลกัน แต่ดอกบ่ใหญ่ ผึ้งขาลายจ้ะ ดอกแรกของเฮามื้อนี้ ดอกงามอยู่เนาะ
แม่นครับผม
ผึ้งไข่จ้ะ โอ้
ขาวจั่วเลยพี่น้อง
งามเนาะ
แม่นครับผม
เพิ่นน่ะ เป็นดอกจริงจ้ะ เห็ดผึ้งดำเนาะ งามแฮงจ้า
สองดอกพี่น้อง
สองดอก บ่ได้มาสองมื้อ เห็ดใหญ่ <laughs> ไกลๆกันมาเนาะ
แม่นครับผม
จุ่มหนึ่งจ้า ออกบ่หลายดอกฮ่มนี่ กอจ้า เขาห่มเห็ดกอเนาะ
แม่นครับผม
อุ้ย คือขึ้นยากแต่ปาด หมิวน้อยปิดไปตั้งแต่มื้อหมิวน้อยมาได้สองมื้อแล้วจ้ะ อีกจุ่มหนึ่งจ้า ใกล้ๆกัน มาออกเทิงโพนดอกนี่ สีแดงงามแฮงจ้ะ ว่าดอกบ่ใหญ่เนาะ
แม่นครับผม ดอกน้อยๆครับ
โอ้ย ไผเตะเพิ่นเนาะ ออกอยู่กลางทางหลาย ปาด คืองามแท้
อยู่นำกันสองดอก
จ้า เหลือหลายดอกอยู่เนาะฮ่มนี่
แม่นครับ
เอ้ย เหลือครึ่งหนึ่ง
ปกไว้แต่เพิ่นยังน้อยๆ ใหญ่สุดแต่ส่ำนี้แล้วพี่น้อง มันส่งแล้ว
เหลือครึ่งหนึ่งเลย จุ่มหนึ่งจ้า ว่าดอกบ่ใหญ่เนาะ
แม่นครับผม
กอคือกันเด้นี่ เพิ่นบาน <laughs> พี่ อีกสองจ้ะ สองจ้ะ ดอกนี้คือว่ายังครึ่งหนึ่ง นี่ดอกนี้จะสมบูรณ์แบบเลยจ้ะโอ้ยงามแฮงเบิ่งดิล่ะ มีหอยกินเลย อุ้ยยังอยู่ในดินอยู่
ดอกน้อยเพิ่นก็ได้
ดอกน้อยก็ได้ถือแล้วออกไก่กันแห้ง เอาเลยเนาะ
แม่นครับ
ไหวก็บ่ยัง
นี่ก็งามเนาะ
<laughs> ขาตุปุเลย อุ้ยห่มนี่เขาได้หลายดอกเลยเนาะ ห่มใหญ่บ่แม่นได้เกือบ10แล้วบ่
น่าจะถึงแล้วครับ
ที่ล่ะพี่น้อง ดอกเพิ่นถือกินก็กินค่ะกินแน่ <laughs> อะไร อุ้ยงามแฮงจ้ะ พุ่นดอกหนึ่งพูดอุ้มลกคกคือกัน ตามมาเลย
บานเนาะ
จ้า เอาหน่อยๆจะแม่นถือกินเนี่ย นี่ก็มีอีกแกพุ่นดอกหนึ่งอยู่ทางถ่ายยาวเลยจ้ะ
ถ่ายยาวเลยครับพี่น้อง
บรรยากาศโฮมกอแล้วจ้ะนี่คือส่วนกอ โฮมกอโฮมเฮ็ดกอ ฝนก็บ่ตกแล้วเนาะ
แม่นครับ
ฝนบ่ตก
เมื่อวานนี่ก็ลิ่นๆซื่อๆเนาะ
จ้ะ ขอให้
แต่ว่าตกแห้งสิตกช่วงเฮาเก็บเห็ดปวกนำไม่น้อยเนาะ
จ้ะ
ช่วงสิแจ้งครับพี่น้อง แต่ว่าเมื่อวานมืดมื้อก็บ่ตกครับ
ดินดินบ่แดงเด้ดอกส้ม <laughs> เห็ดกอส้มบ่
แม่นกอเหลืองบ่พี่น้องแม่นบ่
บ่สีแดงเนี่ยล่ะ เห็ดนาแลจ้าบัดนี้ นาแลก็มาออกใหม่บ่เนาะ
นาแลเขียวครับตัวนี้
ดอกนึงจ้า ขาวดินจ้า เห็ดหวายมันต้องกอบโกยทุกเห็ด ขาวดินจ้า โงกจ้าโอ้
บาน ดอกเดียว เห็ดอะไรครับ จุ่มหนึ่งครับ
แลจ้า
สามดอกเนาะนี่นะ
สามดอก
งามอยู่เด้อนี่
งามดอกยังแข็งดีอยู่
เห็ดอะไรครับพี่น้อง ดอกหนึ่งครับ
นาแลจ้ะ ดอกกำลังงาม โอ้ย อยู่ลึกเนาะ งามอยู่เนาะ ทำนี่พอดีจ้ะ
แม่นครับ
เป็นดอกงามเนาะ
แม่นครับผม
ดอกนี้ออกห่างเนาะ
แม่นครับผม
นาแลจ้า
งามเนาะพี่น้อง
จ้า ออกห่างๆ แข็งดี เพิ่งไข่จ้ะ เหลือครึ่งหนึ่ง
สองดอกเนาะ
โอ้ย ดอกนี้
โอ้ สูงครับพี่น้อง
อุ้ย ดอกนี้งามอยู่เลย เห็ดน่าแหล้จ้ะ แดดส่อง บุ้ย ดอกงามแฮงจ้า
แดดอีกแล้ว ครับพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็มาหมายฮ่องหกนำแม่น้อยเนาะ
จ้า
มาเลาะเบิ่งเห็ดก่อพี่น้อง
กำลังได้เห็ดเคิ่งตาจ้า มาเลาะเบิ่งเห็ดก่อเนาะ
แม่นครับ ตัวนี้จะเป็นเห็ดรวมเนาะ จ้ะ บรรยากาศวันนี้ก็
เดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดด
เดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดพี่น้อง โอ้โห ตกมาใส่เฮาคือว่าไหนดีกว่าเนาะแม่น้อยเนาะ จ้ะ เห็ดกะห่างคือเก่าแล้วเนาะแม่น้อย ก็เฮาก็เข้าเป็นทุกหมายครับพี่น้อง เก็บสะสมไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เฮาก็หาลงมาแต่คำเต็นท์นะครับ เฮาขึ้นไปคำเต็นท์ก่อน เฮาโง่ลงมาฮ่องหกพี่น้อง เดี๋ยวจะไปทางนะครับ ไปทางโซนหนองแปกครับพี่น้อง หาลงไปทางเมือเฮาก่อนครับ ทางหกก็สิเป็นป่าเห็ดก่อแล้วครับพี่น้อง ไปครับพี่น้อง เฮาไปลุ้นกันเบิ่งครับว่าเฮาสิพ้อเห็ดบ่เนาะครับเนาะ ไปกันเลยครับผม
ไม้ฮ่องหกกับก่อแดงเนาะ
แม่นครับผม
สีแดง
สวยงามเลยเนาะ
จ้า งามแฮง สองจุ่ม ถืกกัดกิน บางจ้า
งามเนาะ
จ้ะ ขาลายจ้า
ดอกเดียวเนาะ
ดอกใหญ่จ้ะ หมายสุดท้ายละจ้า
ไปทางออกมาเนาะ
เมือจ้า หาเห็ดขาลาย หาเห็ดน่าแหล้เนาะ
แม่นครับผม
เพิ่นออกจ้ะ หมายสุดท้ายเฮาดอกที่สาม ดอกที่สี่เลยจ้ะ พี่ ดอกงามเนาะ ถิ่มสองมื้อจ้ะ มาเลาะบ่เห็น
สามดอกบ่
สอง นี่ ตุ๊ปุ๊จ้า เห็ดผึ้งเริ่มเห็นเกิดแน่แล้วเนาะ พุ้นเด้ดอกนึง นั่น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 
ตัวนี้หน่อยบ่
นี่
มือสองดอก มีหน่อยสองดอก
จ้า เอาเลย
เอาดอกนั้นก็เป็นซ้ำ
ๆ ดอกนี้เพิ่นอยากเน่าเด้อ โอ้ย ได้ถืกมือแล้วจ้ะ เอา
ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็แม่น้อยก็จะพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งเห็ดน่าแหล้หลังวัดเนาะแม่น้อยเนาะ บ่อนเฮาเคยเก็บพี่น้อง ทางออกมาเฮาคือเก่านะครับ บ่อนนี้
ไม้เคยมานี่
แม่น เห็ดอยู่นี่ นี่เห็นดอกใหญ่เนาะแม่น้อยเนาะ
เอ้า นี่ไง
พ้อแล้วบ่
ขาลาย
กำลังบอกว่าเห็ดดอกใหญ่ แต่ว่าดอกสิพ้อพี่น้อง
เพิ่นกำลัง
ถิ่มมันไว้จักสองสามมื้อนี่
ถิ่มบ่ได้ดอก <laughs> ฝนตกเล็งมันสิเปื่อย
ครับพี่น้อง ก็จะได้พาพี่น้องออกมาแล้วนะครับ ว่าตอนนี้ฝนก็รินครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้อง เราห้องฝนเพิ่นลงมาแล้ว ไปครับพี่น้องครับ ไปสรุปผลงานกับหมิวน้อยครับผม นี่พี่น้องผลงานเฮามื้อนี้เนาะหมิวน้อยเนาะ
จ้า เก็บเห็ด
ถือว่าหมานครับพี่น้อง กะต่าก็บ่แม่นกะต่าน้อยเด้อพี่น้อง ลงกะต่าเฮา
เห็ดออกห่างจ้า ช่วงนี้
จะเป็นเห็ดรวมๆนะหมิวน้อยเนาะ
จ้า นี่ละ ตามนี้เลย มีเห็ดผึ้งไข่ ผึ้งขาลาย เห็ดผึ้งดำจ้ะ เห็ดก่อ เห็ดน่าแหล้เนาะ แล้วก็เป็นเห็ดขาวเห็ดแดงจ้า ก็พอได้แกงอยู่ดอกจ้า เข้าป่าก็ได้
แกงใหญ่อยู่เนาะหมิวน้อยเนาะมื้อนี้
จ้า ถือว่าแกงใหญ่เลยจ้ะ
เห็ดผึ้งดำก็เห็นสามสี่ดอกครับพี่น้อง
แต่ว่าเห็ดออกใหม่ก็บ่อันนี้เนาะ
แม่น บ่ได้ออกแบบ
บ่ได้ออก
เต็มเนาะ บูมจ้ะ บ่ได้ออกบูมครับพี่น้อง ออกห่างๆเนาะหมิวน้อยเนาะ
จ้า
แต่อย่างเห็ดก่อนี่ก็ แต่ว่า
เรื่อยๆ เห็ดก่อ
แต่ว่าเฮาไปพ้อฮ่มนั้นเฮาก็ได้เก็บหลายดอกอยู่เนาะ
จ้า
คือจังซี่ปกติเฮาได้เก็บหลายพี่น้อง อันนี้ออกห่างๆกันครับ หม่องละดอกสองดอก
บางมื้อก็มาก็หมาน บางมื้อก็บ่หมานจ้ะ
มื้อหมานมื้อบ่หมานคือว่าเนาะหมิวน้อยเนาะ
จ้า
แล้วก็พี่น้องเพิ่นถามพ้อตากล้องอยู่ร้านค้าเนาะ อันพากันไปเก็บคือหมานแท้
<laughs>
ก็เลยบอกเพิ่นได้ว่า อันหมานไผหมานมันนะครับ ก็เลย
บ่แม่น เฮาก็มาดู เฮาก็
แม่นครับ
เฮาก็อาศัยว่าเฮาฮู้ฮ่มเห็ดหลายจังซี้นะจ้ะ
เพิ่นก็ว่าอยู่ เอ้า ถ้าแม่นข่อยมาข่อยสิหมานบ่ล่ะ
<laughs>
หมานคือเก่าล่ะ ก็เลยว่าจังซี้นะครับพี่น้อง เพิ่นก็ยังมาอยู่เรื่อยๆก็มีครับ
มาก็พอได้แกง
แม่นครับ
คนอยากมาเนาะ
แม่น
ใจมักมา ได้บ่ได้ก็มาจ้ะ คือหมิวน้อยนี่แหละ ได้บ่ได้ก็ไป
เพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งคลิป เพิ่นว่าเพิ่นก็มาจังซี้นะครับพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้อยู่ไกลเนาะหมิวน้อยเนาะ
จ้า
ส่วนมากเพิ่นก็อยู่ในอำเภอบุณฑริกนี่แหละครับ แต่ว่าแต่เพิ่นบ่ค่อยมีป่าหาคือทางนี้เนาะหมิวน้อยเนาะ
จ้า มีก็สิเป็นโซนทางป่าหนองแสง
แต่ว่าทางเพิ่นมันก็สิอันตรายแน่เนาะ
ทางนั้นมีช้างเด้
เพราะว่าช้างมันลงมาหากินครับ
ทางนี้บ่มีดอกจ้าช้าง
ก็สิมี แต่ว่าเพิ่นเคยลงมาฮอดพี้อยู่ แต่ว่ามันก็บ่ได้มาทางพี้เฮาเนาะ มาโซนหนองแปนนะพี่น้อง แล้วก็โดนอะไรที่มา
บ่ค่อยมาดอกจ้าเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้คนหลายพี่น้อง
ป่าบ่เงียบคือแต่กี้
แม่นครับ เดี๋ยวนี้
พอได้แกงอยู่จ้า เอ้า เห็ดเฮากิ่งลงพุ่น งามแฮงจ้าเห็ดมื้อนี้ เห็ดก่อก็ถือว่าหมานหลายเติบอยู่จ้ะ
หลังจากที่เฮาบ่ได้เข้าป่าสองมื้อก็ถือว่าหมานนะครับ
ค่ะ แต่ไปตามหา โอ้ แม่ครับ
ตามหาเห็ดปวกครับพี่น้อง
ใครตามหาเห็ดปวกจ้ะ เห็ดปวกก็บ่มีแล้ว
เห็ดปวกก็บ่ได้ปูม ก็บ่ได้บูมคือปีที่แล้วเนาะ
จ้ะ ปีกายออกหลายอีหลี หมิวน้อยจะได้ฟ้อนใส่พอหมู่ได้ก็ได้ ปีนี้บ่มีจ้ะ
ไปเบิ่งอยู่ไฮ่มานี่สี่มื้อห้ามื้อก็บ่พ้อนะ แม่น้อยบ่ออกเลยเนาะ
จ้า จอบขนาดจอบ
ยังเห็ดใส่กะต่าครับพี่น้อง ถือว่างามแฮงเลยพี่น้องนี่เนาะ แม่น้อยเนาะ
จ้า อุ้ย พี่น้องคันมือยุงกัด
ครับพี่น้อง
คัน คัน คัน
ถ้าไปตอนสรุปผลงานนะแม่น้อยเนาะ
จ้า นี่ละจ้า ผลงานหมิวน้อยพาเข้าป่าหาเห็ดมื้อนี้จ้า มีเห็ดเผิ้งไข่เนาะ เห็ดเผิ้งขาลายจ้า เห็ดเผิ้งดำก็เห็นสองสามดอก ก็มาเป็นเห็ดน่าแหล้จ้า แล้วก็เห็ดก่อแดง ก่อแดงก็มีแต่จุ่มงามๆจ้า ก่อแดงแกงหวาน หวานความเพิ่นว่าอีหลีเด้อจ้า แซ่บ
แม่นครับ
ก็ถือว่าหมานเนาะ เกือบเต็มตาใหญ่ของเฮาอยู่จ้า ในช่วงที่เห็ดวายก็ว่าได้จ้า แต่ว่าหมิวน้อยก็เริ่มเห็นเห็ดเผิ้งหลายๆชนิดเพิ่นก็เริ่มขึ้นมาแน่แล้วจ้ะ อย่างเช่นเห็ดเผิ้งขาลายนี่ก็ดอกน้อยๆตะปุติปิจ้ะ งามๆ เห็ดเผิ้งไข่เฮาก็เห็นบ่หลายดอกจ้ะ
สี่ดอก
<laughs> ผลงานรวมๆก็ถือว่าหมานจ้า เข้าป่าหาเห็ดมื้อนี้เกือบเต็มตาใหญ่เลยจ้า ผลงานก็ตามที่หมิวน้อยให้เบิ่งก็ถือว่าหมานอยู่เนาะ
ครับผม
เข้าป่าหาเห็ดในเขตบ้านหนองจองจ้า ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานี เห็ดก็บ่ทันออกทั่วเด้อจ้า เห็ดก็ยังวายอยู่เนาะ ยังหายากอยู่
ยังห่างๆเนาะ
จ้า ออกเป็นบางฮ่มจ้า แต่ว่าหมิวน้อยเข้าป่ามื้อนี้ก็ถือว่าหมานจ้า หลังจากที่บ่ได้เข้ามาสองมื้อ เกือบเต็มตาใหญ่เลยจ้า ก่อนอื่นหมิวน้อยก็ขอขอบคุณจ้า ขอบคุณเอฟซีทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ เข้ามาให้กำลังใจ เข้ามากดติดตาม ช่องหมิวน้อยอีสานบ้านนาจ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมิวน้อยนำแน่เด้อจ้า พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ